ข้อสี่นะฮะ ผู้ร้ายตัวจริง เมื่อชั่วโมงที่แล้วพูดไปแล้วคืออะไรฮะ trans fat มันคือไขมันตัวร้าย ปัจจุบันนี้เราไม่รู้เรื่องเลย เรากลัวแต่คอเลสเตอรอล เราไปกลัวลูกสาว ไอ้นี่ก็ผิดอีก สิ่งที่ต้องกลัวคือลูกเขยเราก็ไม่ได้กลัว ส่วนไอ้ผู้ร้ายตัวจริง trans fat ที่มันมาได้สองช่องทางคือ จากอุตสาหกรรม เรื่องของครีมเทียม เนยเทียม ขนมสารพัด ใส่เข้ามาเราก็กินมัน กับประเภทอุตสาหกรรมคือทำกินเองทอดผัดอาหาร เราก็กินเป็นประจำ เราก็ก่อโรคอีก หลายคนนะฮะรักสุขภาพ ของทอดไม่กิน กล้วยแขกไม่เอา แม่ค้ากล้วยแขกขายไม่ออกเลยฮะ แต่กลับเข้าเข้าบ้านปุ๊บชงกาแฟด้วย trans fat กินคอฟฟี่เมทซองหนึ่งเนี่ยกินกล้วยแขกห้าสิบชิ้นยังน้อยกว่าเลย บางคนรักสุขภาพเช้าๆเคยกินกาแฟกับปาท่องโก๋ เห็นว่าปาท่องโก๋เป็นของทอดเปลี่ยนเป็นกินกาแฟกับคุกกี้ คุกกี้นี่ก็ trans fat เต็มเลยมากกว่าปาท่องโก๋อีก เพราะฉะนั้นหลายๆเรื่องนี้ฮะเราหนีเสือตัวหนึ่งปะจระเข้ฝูงหนึ่ง วันนี้ผมมานี่ไล่ทั้งเสือไล่ทั้งจระเข้หมดเลยไม่เอาสักอย่างหนึ่งนะครับ เราจะได้ไม่เจ็บป่วยจากการไม่รู้ เพราะเรื่องของ trans fat เป็นไขมันตัวร้าย สรุปเป็นข้อที่สี่ วันนี้ไม่พูดกันเยอะครับ เพียงห้าข้อที่จะทำเนี่ย ท่านทำให้ดีนะฮะ โรคที่มีอยู่เนี่ยมันหายหัวหมด นะครับ ชีวิตเราเนี่ย จะหนีห่างจากการเจ็บป่วยออกมา เจ็บป่วยแล้วเรายังรักษาได้นะครับ ต่อไปข้อที่ห้านี่อาจจะแปลก แต่ว่าเช้าได้เกริ่นแล้ว เนื้อสัตว์ที่เรากินนะครับ กินได้ครับ แต่ต้องเลือกให้มันปลอดภัย เนื้อสัตว์ที่อันตรายสูงสุดคือใครครับคือญาติของเรา ญาติของเราคือพวกไหนครับหงายท้องมามีนมให้ลูกกินญาติเราหมด ทำไมเราไม่ควรกินญาติของเรา เมื่อเช้าบอกไปข้อหนึ่งสองข้อแล้ว ญาติเราเป็นโรคเดียวกับเราไหมครับ เป็นเพราะทดลองยานี่ใช้หนูใช้กระต่าย ในเมื่อเราใช้ยา ตัวเดียวกันมันก็คือโรคตัวเดียวกัน สารพิษสารก่อมะเร็งตัวเดียวกันหมดเลย เรากินญาติเราก็เท่ากับเรากินของที่ จะก่อโรคให้เราโดยตรง เรากินเนื้อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนี่ย่อยง่ายหรือย่อยยากครับ ย่อยยากเน่าสามวัน นะฮะ ถ้าเรากินเนื้อปลานี่ย่อยวันเดียว เรากินไขมันปลา เราได้น้ำมันที่ร่างกายต้องการ ได้ลูกเขยตัวดี เรากินไขมันจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เราได้ไขมันล้นเกินเพราะไขมันของมันกับเราตัวเดียวกัน อีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากเลยฮะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนี่ฉลาด ทำไมเราไม่ควรกินสัตว์ฉลาดครับ เพราะว่าสัตว์ที่ฉลาดมันรู้ตัวไหมฮะว่ามันจะตายมันจะถูกฆ่า รู้ครับ ผมมีประสบการณ์ที่พรรคพวก ส่ง คลิปวิดีโอให้ดู เป็นคลิปที่หลวงพ่อวัดห้วยมงคล ไปไถ่ชีวิตวัวจากโรงฆ่าสัตว์ พอมันเดินพ้นคอกที่เขาจะเอามันไปฆ่า มันก้มลงกราบหลวงพ่อวัดห้วยมงคล นะครับ ท่ากราบนี้มันท่ามนุษย์กราบเลยนะครับคุกเข่าหน้าหมอบนิ่งเป็นเวลานาน แล้วมันถึงลุกขึ้น แสดงว่าจิตวิญญาณมันรู้ไหมฮะว่ามันจะตายแล้วมีคนช่วย รู้ แต่ว่ามันไม่สามารถแสดงกิริยาได้ ไอ้วัวตัวนี้มันดราม่ามากฮะ มันสามารถแสดงอาการขอบคุณได้ ผมรู้สึกดี เมื่อได้เห็นภาพนี้ ดีมากๆแล้วมีกำลังใจอีกเยอะเลยที่จะออกมาบรรยาย ให้คนลดการกินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมลง เพราะอะไรครับเท่ากับผมเนี่ยได้ทำบุญ ผมมีเพื่อนร่วมรุ่นที่จบแพทย์ศิริราชด้วยกันนะฮะ เมื่อสักเดือนที่แล้วก็แชร์กันในกลุ่ม เอาเงินไปไถ่ชีวิตโคผมก็ร่วมกับเขาด้วย ไถ่ชีวิตโคไปสามตัว รุ่นผมมีร้อยกว่าคนหมอรุ่นเดียวกัน ก็บริจาคเงินกันคนละพันสองพันผมบริจาคไปห้าพัน ช่วยชีวิตวัวได้สามตัวเอง แต่หกปีมาเนี่ยผมน่าจะช่วยชีวิตวัวหมู สัตว์เลี้ยงลูกได้นมเนี่ย น่าจะได้เป็นหมื่นตัวเลย เท่ากับผมเนี่ยได้สร้างบุญกุศลเยอะมาก แล้วก็เลยเชิญชวนท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ร่วมร่วมกันสร้างบุญกุศล นะถ้าเราไม่ได้กินเนื้อสัตว์เนี่ยนะฮะ เรากินเนื้อสัตว์ลดลงเนี่ย เท่าเราทำบุญด้วย เท่าเราสร้างสิ่งที่ดีงามให้กับตัวเรา ให้กับสังคมเรา ภาวะโลกร้อนที่เรากลัว จะห่างไกลเลยฮะ เพราะการปลูกพืช ให้โลกเย็น ดึงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปให้ก๊าซออกซิเจนออกมา ปฏิกิริยาเรือนกระจก ไม่ถูกทำลาย แต่ถ้าเราเลี้ยงสัตว์ มันจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และปล่อยก๊าซมีเทนออกมา จะเกิดช่องโหว่ของชั้นโอโซน รังสีจากนอกโลกจะตก สู่โลกมากขึ้น เกิดมะเร็งมากขึ้น เกิดสารพิษมากขึ้น อันนี้เท่ากับมนุษย์ทำตัวเอง การเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะฮะใช้พื้นที่ดินมากกว่าการปลูกพืชเพื่อเลี้ยงมนุษย์หนึ่งคนเนี่ยห้าเท่า ถ้าเรากินเนื้อสัตว์ลดลงมนุษย์จะเหลือที่ดินเพื่อปลูกพืชกินมากขึ้น เมื่อคนเราไม่อดอยากหิวโหย เราก็จะไม่ลบลากันฆ่ากันเพื่อแย่ง เพื่อแย่งทรัพยากร มันจะเย็นทั้งเรื่องของอากาศเย็นใจเย็นจิต ทำให้โลกนี้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นผลผมเนี่ยรณรงค์ให้คนกินพืชมากขึ้น ลดการกินเนื้อสัตว์ลงลดการกินเนื้อสัตว์ใหญ่ ถ้ามองในแง่ของ เรื่องของการประกอบบุญกุศล ผมเชื่อว่าผมได้ด้วย แล้วก็เชิญชวนท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้ร่วมกันทำบุญด้วยนะครับ ท่านช่วยกันทำเท่ากับผมเนี่ยได้สร้างบารมีให้ตัวเองนะฮะ ถือว่าเป็นการขอบคุณด้วย เพราะถ้าเราทำสิ่งที่ดีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะมันจะยิ่งก่อผลให้ดีขึ้นเรื่อยๆ จิตใจคนจะเย็นลงนะฮะถ้าเราฆ่าสัตว์น้อยลง เรามีความเมตตามากขึ้น ได้อะไรครับได้ข้อหนึ่ง จินตนาการเชิงลบจะไม่เกิด นะเราจะเกิดแต่จินตนาการเชิงบวก เติมจิตที่ดีเข้าไปนะฮะบุญกุศลก็จะช่วยเรา ให้เกิดความสุขสงบในชาตินี้ และในโอกาสต่อๆไปนะครับ นั้นเรื่องสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย ถ้าเรางดได้จะเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งจะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างยิ่ง สำหรับการรับประทานเนื้อสัตว์นะฮะ ก็มีทางเลี่ยง นะฮะ ถ้าเรายังต้องการรับประทานเนี่ยเพื่อให้ได้โปรตีน เราก็เลี่ยงไปรับประทานสัตว์น้ำซะ นะฮะ ระหว่างปลาทะเลกับปลาน้ำจืด ผมเลือกอะไรก่อนครับดูหน้าจอ เลือกปลาทะเล ทำไมปลาทะเลจึง มี โทษน้อยกว่าปลาน้ำจืดครับ เพราะมันอยู่ในสิ่งที่สะ อยู่ในน้ำที่สะอาดกว่า ปลาน้ำจืดมีข้อเสีย คือมนุษย์เราทำให้น้ำสกปรกสิ่งแวดล้อมเป็นพิษเยอะ ถ้าเลือกได้ผมเลือกกินปลาทะเลก่อน แล้วปลาทะเลทำไมเลือกน้ำลึกก่อนฮะ ก่อนปลาทะเลอ่าวไทย เพราะน้ำยิ่งลึกยิ่งสะอาดน้ำยิ่งลึกยิ่งเย็น น้ำเย็นมันก็จะมี น้ำมันที่ดีเยอะมีโอเมก้าสามเยอะ คนญี่ปุ่นที่กินปลาเนี่ยนะฮะ กินปลาจากเขตน้ำลึก เพราะประเทศเขาเป็นเกาะ แล้วเวลาเขาถนอมปลาเนี่ย เขาหาปลาได้คนญี่ปุ่นถนอมปลาวิธีไหนทราบไหมครับ แช่แข็งฮะ เพราะการแช่แข็งเนี่ยเป็นการถนอมอาหารที่ดีที่สุด ไม่ต้องใส่สาร กันบูด ไม่ต้องเอาไปแช่ฟอร์มาลีน บางทีเรือประมงไทยเนี่ยผมไม่รู้ข้อเท็จจริงแค่ไหนก็มีคนแชร์นะ รักษาปลาให้สดด้วยเลยฮะ ด้วยฟอร์มาลีน อันนี้กระทรวงสาธารณสุขต้องช่วยกันเลยฮะ ต้องรณรงค์ต้องจับต้องปราบให้ได้ มีคนส่งคลิปให้ผมในนี้ชอบเอาคลิปมาเล่า คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขาน็อกปลาฮะน็อกด้วยความเย็นแช่แข็ง เชื่อไหมฮะเขาแช่ไว้สามปี เอาปลาสดๆนะแช่แข็ง อีกสามปีต่อมาเขาเอามาใส่น้ำ พอมันมันเริ่มอุ่นน่ะมันเริ่มละลายออกปลามันว่ายได้เลย แต่คนห้ามทำนะฮะ บางคนไม่ชอบภรรยาคนนี้เลยแช่แข็งไว้สามปี เอาออกมาไม่ได้นะตายเพราะอะไรฮะเพราะคนเป็นสัตว์เลือดอุ่น ปลามันสัตว์เลือดเย็น มันหยุดกระบวนการร่างกายหมดเลย มันเคย เผาผลาญอาหารมันหยุดหมดเลยฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะฉะนั้นการที่สัตว์เลือดเย็นเนี่ยมันต่างกับเรา นะก็พูดถึงเรื่องการถนอมอาหารอีกฮะเดี๋ยวนี้น่ากลัวมากสารกันบูดสารพัดสารเพอีกฮะ ระวังให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ปลาทะเลน้ำลึกที่คนญี่ปุ่นกินมีข้อเสียอยู่อย่างคืออะไรทราบไหมครับ โหบรรยายไปตั้งแต่เช้าน่าจะรู้ใจกันแล้ว ผมเป็นคนที่ขี้เหนียวอ่ะ มันแพง เพราะฉะนั้น เวลาจะกินก็คิดถึงกระเป๋าตังค์ด้วย แต่ถ้าเข้าร้านโออิชิ จานแรกที่ควรตักกินคือ ปลาดิบนะฮะ อย่าไปกินราเมงนะฮะรู้จักราเมงเปล่า ที่พิษณุโลกมีเปล่า ร้านโออิชิมีไหม เออเข้าไปราเมงออกมากินรถเข็นข้างนอก อย่าเข้าไปกินข้างในเสียตั้งหลายร้อยนะฮะ เข้าไปกินปลาดิบก่อน จากปลาทะเลก็ปลาน้ำจืด ปลาชายฝั่ง หมึกกุ้งปูหอย เวลาเรายังมีของกินหลากหลายอีกเยอะ สัตว์ปีกนี่เป็นสัตว์เลือดเย็นหรือสัตว์เลือดอุ่นฮะสัตว์ปีก เพราะฉะนั้นเป็ดไก่เนี่ย ก็เป็นอาหารบวยๆแล้ว ยังสู้กุ้งปูหอยไม่ได้ ในอดีตกุ้งปูหอยเรากลัวคอเลสเตอรอลวันนี้เรามีความรู้เราไม่กลัว เราไม่กลัวลูกสาวเรา เพราะเราไปแก้ที่ลูกเขยดีได้นะครับ อันนี้คือหลักการกินเนื้อสัตว์ บ๊วยสุดก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เพราะฉะนั้นเวลาท่านจะประกอบอาหารไปตลาดจะซื้อเข้าร้านอาหารจะสั่งเมนูตามสั่ง ก็โปรดเลือก เมนูที่ ท่านศรัทธาในมื้อนี้ จะสั่งอะไรกิน แล้วต้องเลือกเมนูที่ปรุงด้วยนะฮะอุตส่าห์ไปสั่งปลากระพง เอาปลากระพงไปทอดน้ำปลาแล้ว เจออะไรอีกครับเจอทานแฟต ถ้าจะกินปลากระพงก็ มีบ้างอะไรฮะต้มยำ แกงส้มนึ่งบ๊วยนึ่งซีอิ๊วนึ่งมะนาว หรือปลากระพงเผาเกลือ ก็ยังพอไหวนะครับ โปรดเลือกเมนูให้ถูกต้องด้วย ถ้าเราจะได้โปรตีนฮะ เมื่อเช้า แนะนำว่าอย่าได้โปรตีนที่ก่อโรคก่อมะเร็ง พวกเนื้อสัตว์ใหญ่พวกเนื้อแดง พวกนมวัว เรามากินโปรตีนกลุ่มนี้นะฮะกินปลา กินเห็ด เห็ดนี้ให้โปรตีนสูงมาก เราควรกินเห็ดกี่อย่างครับ ดังๆนิดนะฮะเราควรกินเห็ดกี่อย่างครับ ปลำปลามากเลยเห็ดสามอย่าง เห็ดสี่อย่างกับสามอย่างใครดีกว่ากัน สี่อย่างนะฮะสี่อย่างกับห้าอย่างใครดีกว่ากัน ห้าอย่าง พูดให้สั้นเข้าเราควรกินเห็ดกี่อย่าง ไม่ห้าอย่างเดี๋ยวก็มีหกอย่างอีก เราควรกินเห็ดกี่อย่าง กินทุกอย่าง ทุกอย่างที่มันไม่ใช่เห็ดเมาเห็ดพิษ วันทฤษฎีผมตั้งแต่เช้าเนี่ย ทฤษฎีกินอะไรฮะกินหลากหลาย อย่ากินซ้ำซาก พอไม่กินซ้ำซากก็ไม่ต้องไปท่องฮะ ผักกินมาได้ทุกชนิดเลย ไม่ต้องกลัวกินยอดแล้วเป็นเกาไม่ต้องกลัวกินไอ้นี่แล้วเป็นนิ่วไม่ต้อง กินกระจายเลยง่ายๆ นะเฉลี่ยกันกิน ไม่นั่งการกินเห็ด ถ้าคนอยากลดน้ำหนักเนี่ยกินเห็ดแล้วน้ำหนักลดไหม อ้าวไม่รู้เลยเหรอ ลดเร็วมากเลย เพราะอะไรกินเห็ดจึงลดเร็วมากครับ การจะกินอาหารให้ลดน้ำหนักเนี่ยกลุ่มที่ลดน้ำหนักเร็วสุดคืออะไรทราบไหมโปรตีน เห็ดนี่มาให้โปรตีนเยอะ ทำไมกินโปรตีนแล้วน้ำหนักลดครับ มันอิ่มทนฮะ โปรตีนกับแป้งเนี่ยกับข้าวเนี่ย มันมันให้พลังงานสี่แคลอรี่เท่ากัน แต่มันอิ่มทนกว่าข้าวตั้งสามเท่า มันก็เลยกินแล้วไม่ค่อยหิว กินแล้วไม่ต้องกินบ่อย ได้ประโยชน์คืออิ่มทนด้วย ในเห็ดมีไขมันเยอะไหมครับ น้อยมากเลย ในเห็ดมีน้ำตาลมีแป้งเยอะไหมครับน้อยมากเลย ในเห็ดมีไฟเบอร์เยอะไหมครับเยอะมากเลย อำเภอบางระกำมีใครเพาะเห็ดไหมครับ จะช่วยส่งเสริมนะฮะ มีใครเพาะเห็ดแล้วไปฉีดยาฆ่าแมลงไหมที่อำเภอนี้ อย่าทำนะฮะ มันแชร์ในคลิปเนี่ยผมว่าบางที มนุษย์ไม่รู้โรคจิตหรือเปล่า ไปบอกว่าเขาเขาเพาะเห็ดเดี๋ยวนี้กินไม่ได้แล้วเห็ด ใส่ยาฆ่าแมลงใส่อะไรบ้าบอเต็มไปหมดเลย ซึ่งโดยข้อเท็จจริงเนี่ย พวกนี้ใส่ไปนี่มันจะไม่ขึ้นเลยนะ ก็หวังว่าเราคงไม่พิเรนนะฮะ เปาเห็ดไปแช่ฟอร์มาลีนอีกเพราะไม่มีความจำเป็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นถือว่าเห็ดเนี่ยถ้าเรา เพาะที่ถูกต้องเนี่ยเป็นอาหารที่ควรแนะนำ เป็นอาหารประจำครัวเรือน ให้โปรตีนที่ดี นะคุมน้ำหนักคุมไขมันปรับเปลี่ยน สุขภาพเราได้มากเลย เป็นโปรตีนอีกกลุ่มหนึ่งที่ควรรับประทาน นะฮะ เห็ดเดี๋ยวนี้มีข้อดีมาก เมื่อก่อนเป็นข้อเสีย คืออะไรทราบไหมครับ เมื่อก่อนเห็ดราคาแพงเมื่อก่อนเห็ดนี่แพงไหมฮะ เดี๋ยวนี้ถูกลงเยอะเลย เนื้อวัวกิโลเท่าไหร่ครับ สองร้อยกว่าบาท ขนาดลักลอบฆ่ากันยังสองร้อยกว่าเลยนะ เห็ดเดี๋ยวนี้โลเท่าไหร่ฮะ ไม่ถึงร้อย เห็ดถูกกว่าเนื้อสัตว์สองเท่าเมื่อก่อนเห็ดแพงกว่าสองเท่า เมื่อก่อนเนื้อวัวเนี่ยโลละร้อยกว่าเนื้อหมูโลละไม่ถึงร้อยนะฮะเห็ดโลละสองร้อยกว่า เดี๋ยวนี้เห็ดมีหลายชนิดไหมครับ เห็ดเข็มทองเห็ดออรินจิเห็ดหอม เห็ดรุ่นเก่าเห็ดตับเห็ดนางฟ้าเห็ดตับเต่าเห็ดสารพัดเห็ดภูฐาน กินมันให้ทุกชนิดเลย นะครับ เนื้อสัตว์ทำอะไรกินได้เห็ดทำแบบนั้นได้หมด เนื้อสัตว์ทำแกงส้มต้มยำนะมาทำอะไรกินเห็ดทำได้หมดเลย เพราะฉะนั้นสามารถใช้เห็ดทดแทนเนื้อสัตว์ได้ ลดการกินเนื้อสัตว์ลงนะครับ ลดโรคลงด้วย นอกจากกลุ่มเห็ดแล้วมีอะไรที่ดีอีกครับคือไข่ นะฮะ ในไข่หนึ่งฟองเนี่ย นะฮะ ถ้าเราไข่ไก่มาฟัก ไข่ไก่หนึ่งฟองจะได้อะไรหนึ่งตัวครับ ลูกเจี๊ยบหนึ่งตัว ในห้องนี้มีใครเคยฟักไข่มีไหม ไม่ใช่คุณไปกกนะฮะ ฟักเพื่อให้เอาลูกเจี๊ยบมาเลี้ยงมีไหมฮะ ไม่เคยเลยเหรอ ฟักยากไหม ไม่ยากเลย ขนาดผมตอนก่อนเป็นนักเรียนผมยังเคยฟักเองเลยฮะเพราะเราเลี้ยง ไม่ได้ใช้เลยเลย ตอนเป็นนักเรียนเนี่ยผมก็มีโคมดูหนังสือ ไอ้โคมไฟที่อุ่นๆนะฮะ แล้วก็เอาเอาผ้าขนหนูมาห่อไข่ แล้วก็โคมไปวางไว้ใกล้ๆฮะ สิบเจ็ดวันฮะไข่ไก่ฟองนี้เปลี่ยนเป็นลูกเจี๊ยบตัวหนึ่ง แล้วผมก็พอมันเป็นลูกเจี๊ยบออกนี่มันจะร้องฮะ ผมก็ไปไปคลี่ผ้าขนหนูออก ปรากฏว่า ไม่ต้องไปช่วยมันออกจากเปลือกไข่เลย ลูกเจี๊ยบมันออกมาเองเป็นแบบนั้นไหมฮะออกมาเองเลยนะ เปลือกไข่จะเกลี้ยงสะอาดหรือว่าเลอะเทอะครับ เกลี้ยงสะอาดเลย แสดงว่าอะไรครับ เมื่อสิบเจ็ดวันที่แล้วเนี่ย สิ่งที่อยู่ในเปลือกไข่เนี่ยคือไข่แดงและไข่ขาว มันจะมีสารอาหารที่สร้างลูกเจี๊ยบได้ตัวหนึ่งจริงไหมฮะ สร้างได้พอดีไหมฮะ ไม่ขาดไม่เกิน ถ้าขาดจะไม่ได้ลูกเจี๊ยบ ถ้าเกินเนี่ยเปลือกไข่จะเลอะเทอะเลย ใครเป็นใครเป็นคนคำนวณถ้าเก่งมากเลยฮะใส่สารอาหารครบถ้วนพอดีไม่ขาดไม่เกินเลยแม่ไก่หรือเจ้าของฟาร์มฮะ แม่ไก่ใช่ไหมฮะแม่ไก่จบปริญญาเอกสาขาเคมีที่ไหนมาฮะ คำนวณเก่งมากเลย ใครครับ ธรรมชาติไม่ต้องตอบตามที่ผมถามก็ได้ ตอบในข้อที่มันเป็นข้อเท็จจริง นั้นธรรมชาติเนี่ยจัดสรรมาเสร็จ ให้ไข่หนึ่งฟองเนี่ยมีสารอาหารที่จะสร้าง เนื้อเยื่อ สร้างอวัยวะเราครบถ้วนราคาเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวนี้สี่บาท คุ้มค่าไหมครับ คุ้ม เราไม่ต้องไปเอาวิธีคิดนะฮะ เดี๋ยวนี้มีการแชร์อีก กินไข่ให้ปลอดภัยต้องเอาอะไรทิ้งครับ เอาไข่แดงทิ้งในห้องนี้มีใครทำเปล่า อย่าทำเด็ดขาดนะฮะอันนั้น เขาเรียกว่าโง่บรมเลย ซื้อมาเสียตังค์แล้วไปควักไข่แดงทิ้งอีก เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้ที่เลอะเทอะพวกนี้เลิก นะครับ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ตอนนี้มีเวลาเหลือนิดนึง อยากจะให้ข้อคิด เดี๋ยวนี้คนทั่วไปเนี่ยมองไข่เนี่ยเป็นอาหารสุขภาพหรือไข่เป็นอาหารอันตรายฮะ มีสองมีสองประเภทนะ เดี๋ยวนี้นักวิชาการบางคนยังไม่กล้ากินไข่เลย แนะนำให้กินไข่สัปดาห์ละสองฟอง และแนะนำให้เอาไข่แดงทิ้งด้วย ในห้องนี้มีใครทำไหมฮะ ไม่มีนะ ถ้ามีเลิกซะ ถ้างี้ยังปลอดภัยพอแต่ผมไปที่อื่นนะฮะโอ้โหแบบคนมีความรู้ทั้งนั้นเลยนั่งฟัง ไม่เคยมีใครกล้ากินไข่กลัวคอเลสเตอรอล เดี๋ยวนี้เวลาเราไปเยี่ยมไข้เนี่ย บางทีมีความเสี่ยง ถ้าเราไปเยี่ยมแบบ คนเคารพนับถือธรรมดาไม่เป็นไรถ้าเราเยี่ยมไข้เพื่อเอามรดก มีไหมเยี่ยมไข้เพื่อเอามรดก มี บางคนญาติผู้ใหญ่ไม่มีลูกไม่มีไม่มีหลานด้วยเรามีสิทธิ์ได้รับมรดก อย่าเพิ่งเอาไข่ไปไปเยี่ยมนะ เพราะอะไรครับ เดี๋ยวที่ท่านยังล้าสมัยอยู่ท่านกลัวไข่ เดี๋ยวกลายเป็นให้ไข่เท่ากับแช่ง นะเหมือนให้เหล้าเท่ากับแช่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปรับมรดกเนี่ย เราควรเอาของชัวร์ๆเพราะอะไรฮะมูลค่ามันสูงนะ มรดกตั้งสิบล้านเนี่ย เกิดคุณป้าจะให้เราขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยคุณป้าไม่มีลูกมีหลานด้วย ถ้าจะซื้อของเยี่ยมไปรับมรดกอย่าเพิ่งเอาไข่ เอาอะไรไปเยี่ยมดีฮะ อ่ารังนกใครตอบรังนกครับสมควรได้รับมรดกอย่างมากเลยอ่ะ เพราะอะไรฮะเป็นผู้ที่ลงกล้าลงทุน ทำไมคิดว่าเป็นรังนกดีที่สุดฮะ มันแพงใช่ไหมฮะ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่ารู้รู้หลัก เพราะฉะนั้นถ้าไปจะเยี่ยมเอามรดกซื้อรังนกได้ไม่ว่ากัน ตอนนี้ทราบไหมครับว่ารังนกเนี่ยมันทำมาจากอะไร รู้ไหมฮะ ไม่ใช่น้ำลาย ทดลองได้ครับเดี๋ยววันนี้แดดน้อยละพรุ่งนี้แดดเปรี้ยงๆลองบ้วนน้ำลายลงที่ถนนคอนกรีตนะฮะ มันจะระเหยหมดเลยอ่ะ เพราะน้ำลายมนุษย์ไม่มีโปรตีน บ้วนเท่าไหร่มันเป็นน้ำระเหยหมดเลย แต่ถ้าเราขากเสลดลงไปบนถนน มันระเหยแห้งเนี่ยมันจะหมดไหมฮะ ไม่หมดมันจะเป็นแผ่นเป็นเกล็ดเลย เพราะฉะนั้นรู้ยังว่ารังนกทำจากอะไร ทำจากอะไรฮะ เสลดนก มันคันคอมันไปถุยเสลดใส่หน้าผา อุตส่าห์ปีนไปเอามากิน พอปีนมาจะทำให้ขายได้ต้องไงสร้างจินตนาการครับ เป็นโปรตีนวิเศษ โปฮะยาโปสารพัดบำรุงหมดเลย ของถูกกับของแพงใครน่าเชื่อถือว่าจะดีกว่ากันฮะ ของแพงก็ต้องสร้างราคาให้แพง รัฐบาลได้ทีเก็บค่าภาษีเลยฮะเดี๋ยวนี้จะเก็บรังนกนี่ ถ้าไปเก็บตามภูขงภูเขาหน้าผานี่ต้องเสียภาษีนะ มีหลายคนรวยเพราะทำบ้านให้นกนางแอ่นอยู่นะฮะ ที่นี่มีไหม ไม่มีนะฮะ บางคนรวยเลยฮะปลูกตึกร้างขายไม่ได้แบงค์จะยึดอยู่แล้วพอดีนกนางแอ่นมันมาทำรังฮะ กลายเป็นรวยไปเลย แต่ถ้า ข้อมูลผมเผยแพร่ไปมากๆอาจจะเศรษฐกิจนี้อาจจะไม่ดี แต่ผมผมกำลังให้ท่านเลือกอยู่นะครับ ทีนี้ เราไม่ต้องไปกินเสลดนกก็ได้ ถ้าเราจะมีความเชื่อว่าการกินเสลดเป็นเรื่องดี เราสามารถทำกินเองได้ไหมครับ ทำกินเองได้ <laughs> ประหยัดนะฮะประหยัด ส่งเสริมให้ประหยัดนะฮะถ้ายังศรัทธาอยู่ ตอนนี้ถ้าเทียบ สารอาหาร มีอันนี้งานวิจัยฮะ ไข่หนึ่งฟอง มีคุณค่าเท่ากับรังนกยี่สิบหกขวด ขวดหนึ่งประมาณเท่าไหร่เคยดูราคาเปล่าซื้อไปเยี่ยมเขาไม่เคยดูเลย ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะอย่างพรีเมียมสีทองอ่ะ ยี่สิบหกขวดปาไปสี่พัน ไข่ไก่ฟองหนึ่งสี่บาท สี่บาทต่อสี่พัน ถ้าซื้อกินเองจะเลือกกินอะไรครับ กินไข่นะฮะ แต่ถ้าซื้อไปเยี่ยมเอามรดกซื้ออะไรครับ ซื้อรังนก เพราะนั้นขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ ซื้อกินเองไม่คุ้มครับ ไปรับมรดกแล้วแต่ท่านจะมีกำลังทรัพย์นะฮะ ก็คือพยายามให้เราเกิดแง่คิดครบ นะว่าเราจะใช้เงินแต่ละบาทเนี่ย นะขอให้มันคุ้มค่า ขอให้รู้คุณค่ามันจริงๆนะฮะไม่ใช่ไปเรื่อยเลยฮะ คิดว่าอะไรดีก็ไปหมดซื้อมันหมดสุดท้ายพอจนขึ้นมาเครียดแล้วตอนนี้ โรคเกิดแล้วไม่ได้เกิดจากอะไรเกิดจากใช้เงินเงินหมดแล้วเครียดเครียดก่อโรคอีก วงจรนี้ตีกลับอีก ก็เลยพยายามให้แง่คิดให้ครบนะฮะในการที่จะได้โปรตีนมา มีให้เลือกบนจอนะฮะ เพราะนั้นไม่ได้อดอยาก กินโปรตีนแล้วเบาหวานขึ้นไหมครับไม่ขึ้น แต่สำหรับคนที่ไตเสื่อมต้องลดลง ในห้องนี้หวังว่าไม่มีใครไตเสื่อมนะฮะ ถ้าไตไม่เสื่อมไม่ต้องลดโปรตีน เราสามารถอิ่มด้วยโปรตีนโปรตีนอร่อยไหมครับ แลกกันครับ ไม่ได้กินข้าวแต่กินพวกนี้แทน พอไหวไหมครับ ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ทดสอบตัวเราครับว่าเบาหวานฟื้นได้ไหม นะครับลองดูนะครับ ส่วนธัญพืช ก็คือพวกถั่วต่างๆนี่ให้โปรตีนสูงด้วย ตอนนี้ธัญพืชก็มีข้อควรระวังนะฮะ คือกินแล้วมันอ้วน ให้โปรตีนบางชนิดให้น้ำมันเยอะเช่นถั่วลิสงถั่วเหลือง เอ่อเม็ดอัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์อันนี้โปรตีนเยอะนะฮะ แต่ว่า ให้น้ำมันด้วย แต่ถ้าเรานึ่งอบเป็นน้ำมันที่ดีนะฮะมันเป็นน้ำมันโอเมก้าหก แต่ถ้าเราไปทอดปุ๊บเสียเลย แต่ถ้ากินเยอะอ้วนด้วยเหมือนกะทิฮะ กะทินี่เป็นไขมันที่ดีแต่กินเยอะอ้วนต้องระวังเรื่องพวกนี้เท่านั้นเองนะครับ มันจะมี ธัญพืชอยู่กลุ่มหนึ่งฮะกินแล้วเบาหวานขึ้น กลุ่มไหนครับ พวกถั่วเขียวถั่วดำถั่วแดง เพราะว่ามันมีแป้งเยอะ ต้องระวังกลุ่มนี้ด้วย โดยเฉพาะยิ่งข้าวโพด ข้าวโพดนี่เบาหวานขึ้นกระฉูดเลย ไม่ต้องพูดถึงเผือกมันเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมแป้งเยอะ พวกนี้ก็ต้องลดลงนะครับ มีคำถามไหมครับ